มีการประชุมนักวิเคราะห์ของ SAV นะครับก็ทาง Management เนี่ยก็มีการตั้งเป้านะครับรายได้เนี่ยจะเติบโตที่ 8-10% นะครับขณะที่ Bottom line เนี่ยน่าจะโตได้ราวๆสัก 15-20% โดย Booster ในปี 2025 เนี่ยจะเป็นสนามบินใหม่ 2 สนามบินนะครับที่เปิดให้บริการดาราสากลเนี่ยเปิดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยก็จะโฟกัสบน Domestic Flight เป็นหลักนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนของเตโชนะครับที่จะเปิดในช่วงของกลางปี 2025 โดยเตโชเนี่ยเฟสแรกที่เขาจะเปิดเนี่ยจะมี capacity เนี่ยอยู่ที่ 13 ล้านคนต่อปี
คุณอามครับคุณอามขออนุญาตแทรกนิดนึงนะครับอธิบายนิดนึงเตโชคืออะไรก่อนเผื่อคนอาจจะไม่ได้ตามบริษัทนี้
อ๋อครับเตโชเนี่ยเป็นสนามบินใหม่นะครับที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาใช้แทนสนามบินเก่าก็คือพนมเปญนะครับก็อยู่ในเมืองหลวงของประเทศกัมพูชานะครับโดยสนามบินพนมเปญเนี่ย
อืม
capacity เนี่ยเขามีอยู่แค่ 2 ล้านคนต่อปีนะครับแต่ว่าเตโชที่กำลังจะเปิดเนี่ยในเดือน กรกฎาคมปีนี้เนี่ยจะมี capacity ถึง 13 ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นการเพิ่ม
อืม
capacity ให้กับพนมเปญนะครับหลายเท่าตัวเลยนะครับขณะที่สนามบินเก่าเนี่ยเขาก็ สรุปแล้วว่าเดี๋ยวคงปิดไปนะครับแล้วก็มาใช้ในส่วนของเตโชแทน โดย ทางรัฐบาลกัมพูชานะครับก็พยายามที่จะพูดคุยนะครับกับ ANA นะครับให้กลับมา resume ในส่วนของ flight ที่เป็น direct flight นะครับจากกัมพูชาเนี่ยไปยังญี่ปุ่นด้วยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีอยู่ในช่วงของก่อนโควิดนะครับก็ถ้าเกิดมันสามารถ resume กลับมาได้เนี่ยนี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วย boost tourism ให้กับประเทศกัมพูชาแล้วก็เพิ่มจำนวน traffic ให้กับ บริษัทด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยทาง SAV เนี่ยปีนี้เนี่ยจะมีธุรกิจที่ expand นะครับทำธุรกิจอื่นนอกจากการให้บริการวิทยุการบินเนี่ย เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยบริษัทตั้งเป้าที่จะไป bid งานนะครับ2โครงการนะครับอันแรกเนี่ยเป็นในส่วนของงาน FOD นะครับหรือว่า เป็น อุปกรณ์ในการตรวจจับวัตถุแปลกปลอมบนรันเวย์นะอันนี้เนี่ยเป็นงานของ AOT นะครับจะไปติดที่สนามบินสุวรรณภูมิดอนเมืองแล้วก็ภูเก็ตนะครับก็ Project Value เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1.3 พันล้านนะครับโดยโปรเจกต์นี้เนี่ยทาง SAV เนี่ยจะเป็น JV นะครับร่วมกับบริษัทแดนไทยนะครับเข้าไป bid อันนี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเริ่มเปิด bid ในช่วงของไตรมาสที่ 2 ถึงไตรมาสที่ 3 ในปีนี้ อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับก็คือการ เข้าไปขายนะครับตัวของเรดาร์นะครับระบบเรดาร์ให้กับวิทยุการบิน ซึ่งไอ้ระบบเรดาร์ตรงที่วิทยุการบินใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันชื่อระบบ Thales นะครับซึ่งตัวของThales เนี่ย SAV เนี่ยได้เป็น sole distributor ของ Thales ในส่วนของCLMV นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็คิดว่าเขาก็มีโอกาสที่จะ ขายอุปกรณ์ให้กับทาง Aero ไทยได้นะอันนี้เนี่ย Project Value ก็อยู่แถวๆประมาณสัก 1.2 พันล้านนะครับเพราะฉะนั้น 2 อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นธุรกิจใหม่นะครับที่เราคิดว่าน่าจะได้เห็นปีนี้ แล้วก็น่าจะเริ่ม contribute earnings ให้กับบริษัทเนี่ยได้ตั้งแต่ปีนี้เลย ขณะที่โปรเจกต์ที่ลาวนะครับที่หลายๆคนรอคอยตอนนี้เนี่ยก็บริษัทคิดว่าน่าจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นนะครับในช่วงก่อนเดือนเมษาอันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการพูดคุยนะครับกับรัฐบาลของประเทศลาวอยู่ก็ เขาคิดว่าโปรเจกต์นี้คือผู้บริหารเนี่ยยังมั่นใจนะครับว่าโปรเจกต์เนี่ยมันยัง on อยู่นะครับแต่ว่าอาจต้องใช้เวลามาก